สวัสดีครับ มาเรียนรู้เกี่ยวกับการแยกตัวประกอบพหุนามดีกรีสองกันนะครับ อันนี้อยู่ในเรื่องของผลต่างกำลังสอง ก่อนอื่นเลยนะครับ ขอมาทบทวนสูตรของผลต่างกำลังสองกันหน่อยดีกว่า ผลต่างกำลังสองนะครับ สูตรว่าไงเอ่ยเด็กๆ ขอเลื่อนนิดนึงเพื่อมีพื้นที่ในการเขียนนะครับ โอเค สูตรผลต่างกำลังสองว่าไงครับ คือ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง เท่ากับ หน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลัง เห็นนะ นี่คือสูตรของ ผลต่างกำลังสองนะครับ โอเค โอเค ทีนี้ครับมาเจอโจทย์อีกลักษณะหนึ่ง นะครับ มาเจอโจทย์ลักษณะหนึ่ง คลิปนี้ครูคง ไม่ต้องบอกนะครับว่านักเรียนน่าจะจำเลขยกกำลังสองได้เนาะจากตารางที่คุณครูเคยให้ก่อนหน้านี้ในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ นักเรียนลองย้อนกลับไปดูได้นะครับ มา ทีนี้มาดูโจทย์แบบนี้กันดีกว่าดูโจทย์แบบนี้กันดีกว่า ทีนี้ครับตัวแปรมันอยู่ด้านหลัง นักเรียนก็ไม่ต้องตกใจอะไรนะ ตัวแปรมันอยู่ด้านหลังก็ไม่ต้องตกใจอะไร นักเรียนก็ทำตามปกติไปเลยก็ได้นะครับ แต่บางคนก็จะบอกว่าครูครับ แต่เราจะไม่ให้นิยมให้หน้า x กำลังสองติดลบใช่ไหมครับ เราเปลี่ยนให้หน้า x กำลังสองเป็นบวกได้ไหมครับ แบบนั้นก็ได้ เพราะนั้นข้อนี้นะครับมันจะมีแนวคิดอยู่หลายแนวคิด มันจะมีแนวคิดอยู่หลายแนวคิดนะครับ มีแนวคิดหลายแนวคิด เพราะนั้นเดี๋ยวครูจะให้ดูแต่ละแนวคิดนะครับ แบบแรกก็เราเจอแบบนี้ก็ทำอย่างนี้เลย แปดสิบเอ็ด ลบ x กำลังสอง ถูกไหม เพราะมองแล้วว่า เอ้ย แปดสิบเอ็ด เปลี่ยนเป็นอะไรได้ เปลี่ยนเป็น เก้ากำลังสองได้ ถูกไหม แล้วก็ลบ x กำลังสองอยู่แล้ว ถูกครับ ลบ x กำลังสองอยู่แล้ว มันก็จะกลายเป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง ถูกไหมครับ แล้ว แล้วก็เป็นหน้า ลบหลังคูณกับ หน้าบวกหลัง ถูกไหมครับ หน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองจะเท่ากับหน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลัง ถูกไหม ทีนี้ครับบางคนบอกครูครับ ครูเคยบอก ครับเราบอกว่าเอ้านี่ครับ หน้า x เราติดลบ หน้า x เราติดลบ ไม่น่าตอบเนาะ แล้วก็อันนี้ เก้าบวก x น่าจะเปลี่ยนเป็น x บวกเก้าถูกไหมครับ เรียงตัวแปรแล้วก็ตัวเลขนะครับอ่ะก็ได้ครับ จริงๆแล้วการตอบมีหลากหลายแบบนะครับ การตอบมีหลายหลากแบบ ถ้าเป็นข้อสอบช้อยหนูก็ต้องดูช้อยและพิจารณาเอานะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็สามารถเป็นคำตอบแบบที่หนึ่งได้เหมือนกันนะครับ แบบที่หนึ่ง คำตอบแบบที่หนึ่ง หรือนักเรียนจะทำต่อก็ได้ครับที่บอกว่าเฮ้ยตัวแปรเนี่ยเราจะไม่ให้ติดลบ เพราะนั้นเราขอดึงลบออก การดึงลบนะครับ คุณครูได้อธิบายไปแล้วใน คลิปก่อนหน้าที่มีเรื่องของการดึงตัวร่วมถูกไหมนะครับ เราดึงลบออก ดึงลบออก เวลาดึงลบออกเครื่องหมาย เครื่องหมายในวงเล็บจะเปลี่ยนเป็นตรงข้าม จากเก้าที่เป็นบวกเก้าก็เปลี่ยนเป็นลบเก้า จากลบ x เปลี่ยนเป็นบวก x เห็นไหมครับ อันนี้คือวงเล็บแรก วงเล็บแรก วงเล็บแรกนะครับ ส่วนวงเล็บหลังที่มันเป็นเก้าบวก x ก็ขอเรียงให้มันสวยหน่อยเป็น x บวกเก้า บางคนบอกยังไม่สวย เพราะว่าอันนี้เอาตัวแปรขึ้นก่อนได้ ก็เป็น ลบแล้วก็ x ลบเก้าคูณกับ x บวกเก้า อันนี้ก็เป็นแนวการตอบแบบที่สองครับ แนวการตอบแบบที่สอง โอเคนะ แนวการตอบแบบที่สองนะครับ ที่นี้ครับ นี่คือสำหรับที่บอกว่ามองแล้ว เอ้ย นี่ไง แปดสิบเอ็ด เปลี่ยนเป็นเก้ากำลังสองได้เลย มองโจทย์ปุ๊บแล้วสามารถโยงเข้าสูตรได้เลย ก็ทำตามสูตรไป ครับ พอได้คำตอบเขียน หน้าลบหลังคูณหน้าบวกหลังแบบนี้เสร็จปุ๊บตอบเลยก็ได้ ตอบเลยก็ได้ หรือบางคนบอกเฮ้ยไม่สวยหน้า x หน้า x เป็นติดลบ ดึงออกจัดเรียงใหม่ให้สวยงามตามท้องเรื่อง ตอบแบบที่สองก็ได้ ทีนี้ครับสำหรับอีกแบบหนึ่งที่บอกว่าครูครับ ผม ชินกับการที่ หน้า x กำลังสองไม่ติดลบครับ ชินจากการสามพจน์สองวงเล็บ เพราะนั้นผมขอทำอีกวิธีหนึ่งได้ไหมครับ อันนี้ครูขอให้เป็นวิธีที่หนึ่งนะ วิธีที่หนึ่งอันนี้วิธีที่สอง ขอทำวิธีนี้ได้ไหมครับ แปดสิบเอ็ดลบ x กำลังสองผมขอแก้ปัญหา ให้หน้า x กำลังสองของผมเนี่ยไม่ติดลบก่อนได้ไหม ขอแก้ปัญหาแบบไม่ติดลบก่อนได้ไหมได้ครับแก้ไง แก้ไงเอ่ยผมก็ดึงลบออกเลยครับตั้งแต่แรกดึงลบออก ปึ๊บข้างในก็จะเปลี่ยน ตัวนะครับเครื่องหมายก็จะเปลี่ยน จากแปดสิบเอ็ดที่เป็นบวกก็จะกลายเป็นลบแปดสิบเอ็ด นะจากลบ x กำลังสองก็จะกลายเป็นบวก x กำลังสอง บอกเฮ้ยไม่ได้นี่ทำไมมันไม่ตรงกับสูตรนี่มันต้องเป็นลบกัน ลองจัดเรียงใหม่ครับ ลองจัดเรียงใหม่ขอเรียงแบบนี้ ลบนี่เหมือนเดิมนะ x กำลังสองลบแปดสิบเอ็ดอ้าว เห็นไหมครับ ก็เป็นหน้ากำลังสองลบอะไรดี ลบอะไรดีแปดสิบเอ็ดนักเรียนมองออกกันแล้วเนาะก็คืออะไรครับ เก้าถูกไหมครับลบ x กำลังสองลบเก้ากำลังสอง เห็นไหมก็สามารถจัดรูปได้เหมือนกันหน้ากำลังสองลบ หลังกำลังสอง เห็นไหมครับแล้วในวงเล็บเนี่ยครับสีฟ้าเนี่ย เราก็สามารถใช้สูตรกำลังสองเอ้ยผลต่างกำลังสองในการแยกตัวประกอบได้ ถูกต้องไหม เพราะมันอยู่ในรูปของหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองอยู่แล้วเราก็เปลี่ยนเป็นหน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลังได้เลย เห็นนะครับก็ลบ x ลบเก้าคูณกับ x บวกเก้า เห็นไหมครับ นี่คือโซนสีฟ้า เห็นไหมแล้วก็แยกตัวประกอบนี้ ถามครับว่าคำตอบที่หนึ่งกับคำตอบที่สองเนี่ย เห็นไหม ไอ้คำตอบที่สอง อันนี้เป็นแนวการตอบแบบที่สองใช่ไหม เห็นไหมครับเห็นอะไรไหมเนี่ยครับคำตอบทำไมครับเหมือนกันไหมไม่ว่าจะวิธีไหน เหมือนกันถูกไหมครับเหมือนกันเพราะนั้นแนวการตอบโจทย์ลักษณะเนี่ยครับก็จะมีอยู่สองแนว เห็นไหมครับการตอบนะแต่กระบวนการวิธีการทำเนี่ยกระบวนการวิธีการทำเนี่ยอันนี้ขึ้นความถนัด อาจจะตอบแบบแรกก็ได้ถ้าเป็นข้อสอบช้อย หรือเราไม่ได้ซีเรียสว่าเฮ้ยหน้า x กำลังหน้า x หรือหน้าตัวแปรต้องไม่ติดลบ โอเคไหมครับแต่ถ้าเรียนในระดับม.ปลายที่มี เรื่องการแยกประกอบไปนำไปใช้เนี่ยการที่หน้า x เป็นบวกเนี่ยมันจะง่ายกว่าแล้วก็สะดวก มากกว่าในการใช้งานนะครับโอเคเพราะฉะนั้นลักษณะการทำเนี่ยมันแล้วแต่เราเลยนะครับแล้วแต่เราเลยโอเคนะเพราะฉะนั้น ถ้าครูจะทำอันนี้ครูก็อาจจะทำให้ ทั้งสองแบบเลยไหมอันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวดูเวลาของคลิปก่อนเห็นไหมครับอันนี้คือลักษณะของแนวในการทำ เห็นนะเพราะฉะนั้นเลือกทำตามที่เราถนัดและตามที่เราเข้าใจ ครับมาดูข้อสองกันเลยดีกว่า ข้อสองนะครับ ข้อสองอ่ะยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ลบ สี่ x ทั้งหมดกำลังสอง อ่ะ ทีนี้ครับครูขอเลือกทำวิธีที่แบบว่าเจอปุ๊บก็ทำเลยแล้วกัน โอเคนะขอเลือกทำแนววิธีแบบแนว วิธีที่หนึ่ง โอเคนะเพราะวิธีที่หนึ่งนี่สามารถออกคำตอบออกมาเป็นแบบ แบบที่หนึ่งแล้วก็แบบที่สองได้เลย โอเคนะครับ โอเคนะถ้าใครจะถนัดที่สามถ้าใครถนัดที่จะดึงลบออกจาก จากเอ่อ x กำลังสองก่อนก็ได้นะครับมันจะได้แบบคำตอบที่เป็นแบบนี้ โอเคนะงั้นครูขอเลือกวิธีทำแบบที่หนึ่งนะครับเพื่อแสดงคำตอบทั้งสองแบบให้นักเรียนดู โอเคนะอ่ะอ่ะข้อที่สอง อ่ะยี่สิบห้าลบ สี่ x กำลังสองเช่นเดิมครับนักเรียนต้องรู้แล้วว่าตัวนี้ต้องเปลี่ยนนะครับต้องเปลี่ยน มา ต้องเปลี่ยน ยี่สิบห้าครับยี่สิบห้าคืออะไรกำลังสอง คือ ห้ากำลังสอง ลบ สี่ เอ็กซ์ นี่ไม่ใช่ตัวหลังถูกไหมครับมันต้องเป็นอะไร สอง เอ็กซ์ ทั้งหมดกำลังสองถูกไหมครับ มันจะได้เป็น หน้ากับ หลังแบบนี้ เห็นนะเพราะนั้นมันก็เข้าสู่แล้วครับว่าหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง ก็จะได้เป็นหน้าลบหลังคูณกับ หน้าบวกหลัง เห็นนะ เพราะนั้นครับก็จะเป็น <coughs> ห้าลบ สอง เอ็กซ์ กับ ห้าบวก สอง เอ็กซ์ อันนี้ก็จะเป็นแนวการตอบแบบที่หนึ่ง เอ เอ็น เอส นะครับแบบที่หนึ่ง ตอบแบบนี้ก็ได้ หรือถ้าใครอยากทำต่อก็ทำไมครับ วงเล็บแรกดึงลบออก จะเป็นลบห้าบวก สอง เอ็กซ์ อันนี้สลับให้สวยงาม สอง เอ็กซ์ บวกห้า อ่ะแล้วนี้ก็สลับอีกทีนึง เป็นลบ สอง เอ็กซ์ ลบห้า กับ สอง เอ็กซ์ บวกห้า อันนี้ก็จะเป็นแนวการตอบแบบ ที่สอง แนวการตอบแบบที่สอง โอเคนะครับ เพราะนั้นจะตอบได้สองแบบนะครับ จะตอบได้สองแบบ โอเค ส่วนวิธีที่สองที่นักเรียนดึงลบออกก่อนเนี่ยนักเรียนลองไปทำดูเองก่อนก็ได้นะครับ ว่าได้คำตอบแบบนี้ไหม โอเคนะอ่ะไปที่ข้อสามครับ ไปที่ข้อสาม ข้อสาม ไม่ยากเนาะ เราเจอเลขเราน่าจะยิ้มแล้วล่ะ เพราะว่า เลขยกกำลังสองเรานี่น่าจะคล่องมากแล้วนะครับ มา สี่ สี่ เอ็กซ์ กำลังสองลบสิบหก เท่ากับ อ่ะ ทีนี้ครับมันก็จะมีสองแนวคิดเหมือนกัน ข้อนี้ก็จะมีสองแนวคิดเหมือนกัน ใครมองออกบ้าง สองแนวคิด นะครับ ก็คือบางคนมองว่าก็ทำเลย ก็ทำไปเลย นี่ครับเป็นวิธีที่หนึ่ง บางคนมองว่าก็ทำไปเลยครับ เนี่ย นี่สี่เปลี่ยนเป็นสองได้ สิบหกเปลี่ยนเป็นสี่ได้ ถูกไหมครับ เปลี่ยน สิบหกเปลี่ยนเป็นสี่กำลังสอง ส่วนสี่เปลี่ยนเป็นสองกำลังสอง ก็ทำตามปกติ บางคนบอกเฮ้ย นี่ครับ ดึงตัวร่วมได้นะ สี่กับสิบหกเนี่ย ดึงออกมาก่อน เพราะฉะนั้นทำได้หลายวิธีนะครับ คณิตศาสตร์ในโจทย์หนึ่งข้อเนี่ย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวคุณครูจะทำให้ดูทั้งสองแบบนะ สำหรับคนที่ เอาละมองเลยว่า <coughs> มองเลยว่าทำไปเลย ก็มองเป็น สอง เอ็กซ์ ทั้งหมดกำลังสอง ลบ สี่กำลังสอง โอเคนะ ก็เท่ากับ อันนี้เป็นหลัง อันนี้เป็นหน้าใช่ไหมครับ เนี่ยหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง ก็จะกลายเป็น หน้า ลบหลัง คูณกับหน้า บวกหลัง แต่ทีเนี้ยครับ หนูจะเห็นว่าแต่ละวงเล็บ มันสามารถดึงตัวร่วมได้ แต่ละวงเล็บมันสามารถดึงตัวร่วมได้ นักเรียนก็ต้องดึงตัวร่วมก่อนครับ ดึงตัวร่วมก่อน อย่างแต่ละวงเล็บเนี่ยดึงตัวร่วมที่เหมือนกันเลยคือดึงสองออกมาถูกไหม วงเล็บแรกครับ ดึงสองออกมาก็จะเป็นสองคูณกับ x ลบสอง วงเล็บที่สองดึงสองมาก็จะเป็นสองคูณกับ x บวกสอง เห็นไหมนี่คือวงเล็บแรก อันนี้คือวงเล็บที่สองถูกไหมครับ ดึงตัวร่วมครับใช้สมบัติการดึงตัวร่วมธรรมดาก็จะเห็นว่าสองเนี่ยครับสองเนี่ยสามารถทำอะไรกันได้ คูณได้ใช่ไหมก็เป็นสี่ แล้วก็ x ลบสองคูณกับ x บวกสอง ก็ได้คำตอบออกมา เห็นไหมครับ อันนี้คือวิธีที่หนึ่งที่ นักเรียนมองว่าก็ทำไปเลยครับเพราะมันสามารถเปลี่ยนเป็นจำนวนที่ยกกำลังสองได้ก็ทำไปเลยแล้วเราค่อยมาพิจารณาผลลัพธ์ว่ามันดึงตัวร่วมได้อีกไหมถ้าดึงตัวร่วมได้ก็ดึงต่อแล้วก็ทำต่อแบบนั้นเอง กับแบบที่สองครับที่นักเรียนบอกว่า ดึงตั้งแต่แรกไปเลย ดึงตั้งแต่แรกไปเลย วิธีทำที่สองนะครับ แบบดึงตั้งแต่แรกไปเลย ก็คือ สี่ เอ็กซ์ กำลังสองลบสิบหก ดึงตั้งแต่แรกไปเลยคือดึงอะไรออกไปเลยครับดึงอะไรออกไปเลย สี่ใช่ไหมเพราะสี่กับสิบหกหารสี่ได้สี่ เลยสี่หารได้ <coughs> ดึงสี่ออกไปเลยครับดึงสี่ออกไปดึงสี่ออกไปก็จะเหลือ x กำลังสอง ดึงสี่ออกจากสิบหกก็เหลือสี่ ลบสี่ ก็เท่ากับ สี่นี่เหมือนเดิม แล้วก็เปลี่ยนในวงเล็บนะครับให้อยู่ในรูปผลต่างกำลังสอง ก็จะเป็น x กำลังสองลบ สี่ก็เปลี่ยนเป็นอะไรครับ สองกำลังสอง ถูกไหมอันนี้ก็อยู่ในรูปหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองและนักเรียนก็จะสามารถเปลี่ยนเป็นหน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลังได้ นะครับก็จะเป็น สี่ x ลบสองแล้วก็ x บวกสอง เห็นไหมครับจะเห็นว่าทำไมครับคำตอบสองอันทำไมกันเลย เท่ากันเลยเหมือนกันเลยถูกไหมครับ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่แล้วครับว่าความยุ่งยากในการทำอันไหนนักเรียนคิดว่ายุ่งยากกว่ากันหรือสะดวกกว่ากันในการมองในการทำอันนี้นักเรียนต้องเลือกเองนะครับต้องเลือกเอง นะ เห็นไหมครับไปไปข้อที่สี่กันเลยดีกว่าข้อที่สี่ ข้อที่สี่นี้ก็จะมีสองแนวคิดเหมือนกันถูกไหมครับบางคนก็บอกว่านี่ครับหกสิบสี่ก็เปลี่ยนเป็นแปดกำลังสอง ส่วน สี่ เอ็กซ์ ก็เปลี่ยนเป็น สอง เอ็กซ์ ทั้งหมดกำลังสองได้เลย บางคนก็มองว่า หกสิบสี่ กับสิบสี่เนี่ยดึงตัวร่วมได้คือดึงสี่ออก ดึงสี่ออกมาหกสิบสี่กลายเป็นสิบหกลบ x กำลังสอง เห็นไหมครับมันก็จะมีสองแนวคิด ในการมองเพราะนั้น เดี๋ยวครูทำให้ดูทั้งสองแบบเลยแบบที่หนึ่งก่อน แบบที่หนึ่งก่อน หกสิบสี่ ลบ สี่ x กำลังสองแบบที่หนึ่งก็คือเห็นปุ๊บก็ทำเลยเนาะ หกสิบสี่ก็เปลี่ยนเป็นแปดกำลังสอง ลบ สี่ x กำลังสอง สี่ก็เปลี่ยนเป็นอะไรกำลังสองครับ สองใช่ไหมก็เป็น สอง x ทั้งหมดกำลังสอง นะครับ เท่ากับตรงตามสูตรแล้วเนาะหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสอง จะได้เป็นหน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลัง ก็เป็นแปดลบ สอง x แปดบวก สอง x แต่ละวงเล็บทำไมครับดึงตัวร่วมได้ไหม ดึงได้เนาะ วงเล็บ แรกจริงๆสองเล็บนี้ดึงได้เหมือนกันเลยถูกไหมครับเพราะมันต่างขึ้นมาตรงกลางเฉยๆดึงอะไรออกได้สอง เป็นสี่ลบ x วงเล็บหลังก็ดึงสองออก สองแล้วก็ สี่บวก x ให้เห็นนะครับว่าอันไหนคืออันไหนอ่ะ ใช่ไหมแล้วก็ สองอันนี้กับสองอันนี้คูณกันได้ถูกไหมครับเพราะทุกตัวหนึ่ง สอง สาม สี่ตัวนี้คูณกันอยู่ สลับที่กันคูณเนาะสมบัติ จะเป็น สี่ คูณกับ สี่ลบ x คูณกับสี่บวก x อ่ะ ตอบแบบนี้ก็ได้ แบบที่หนึ่งคำตอบแบบที่หนึ่ง ทีนี้ครับบางคนบอกครูครับนี่ครับลบ x ไม่เอาไม่เอาไม่เอาลบ x ขอเปลี่ยนได้ไหมขอเปลี่ยนได้ไหม ขอเปลี่ยนได้ไหมเอาได้ครับได้ขอเปลี่ยน ก็ดึงลบออกถูกไหมดึงลบออก ดึงลบออก ดึงลบออก ก็เป็นลบสี่ ลบสี่บวก x ถูกไหมเพราะอันนี้เปลี่ยนเป็นนี่ครับดึงลบออก เห็นนะจากนั้นครับข้างหลังขอสลับนิดนึงเป็น x บวกสี่ อ่าแล้วก็ตรงวงเล็บชมพูขอเปลี่ยน สลับให้สวยงามก็เป็น x ลบสี่ คูณกับ x บวกสี่ อันนี้ก็จะเป็นแนวการตอบแบบที่สอง เห็นไหมครับ นี่คือวิธีแรกก็จะปรากฏการตอบแบบสองแบบเห็นนะมาดูวิธีที่สองครับที่บอกว่าขอดึงสี่ออกก่อน <coughs> ขอดึงสี่ออกก่อน มาดูวิธีที่สองนะครับลักษณะที่แบบว่า ขอดึงสี่ออกก่อนขอดึงสี่ออกก่อนหกสิบสี่ ลบ สี่ x กำลังสองเท่ากับอ่ะโอเค ครับ ขอดึงสี่ออกก่อนครับดึงสี่ออก ดึงสี่ออกจากหกสิบสี่ครับเป็นเหลือ สิบหก โอเคนะแล้วก็เหลือลบ x กำลังสอง ทีนี้ครับวิธีการทำคณิตศาสตร์เนี่ยมันมีมากมายหลายวิธีจริงๆข้อนี้มันมีมากกว่าสองวิธีด้วยซ้ำบางคนก็บอกว่าเนี่ยครับ แทนที่จะดึงสี่ผมขอดึงลบสี่ออกเลยเพื่อแก้ปัญหาไม่ให้หน้า x กำลังสองเนี่ยติดลบด้วย หรือบางคนพอทำถึงตรงนี้ดึงแค่สี่แต่พอมาอยู่ในรูปนี้ขอดึงลบออก เพื่อที่จะไม่ให้ x กำลังสองติดลบ แบบนี้ก็ได้เพราะนั้นจริงๆแล้วโจทย์หนึ่งข้อสามารถทำได้หลากหลายวิธี ทำได้หลากหลายวิธีนะครับเพราะนั้นแต่ว่าครั้งนี้ครูขอยกตัวอย่างแค่สองวิธีนะ เพราะนั้นสี่ สี่กำลังสองลบ x กำลังสอง เท่ากับ สี่ สี่หน้าลบหลังคูณกับหน้าบวกหลัง เห็นไหมครับมันก็จะเป็นแนวการตอบแบบที่หนึ่งไหม ใช่ไหม เห็นไหมครับ ไม่ว่าจะเริ่มแบบไหนคำตอบมันก็จะวนมาเจอกันอยู่ดี นะแล้วก็ทำลักษณะเดิมเลยครับเนี่ยที่ว่าก้อนเนี้ย ทำแบบนี้เลยถูกไหมทำมันสองบรรทัดนี้ เพราะนั้นครูขอรัดเลยนะก็เป็นลบสี่แล้วก็ x ลบสี่ x บวกสี่ มันก็จะเป็นแนวการตอบ แบบที่สอง เห็นไหมเพราะนั้นจริงๆแล้วนะครับการทำ คณิตศาสตร์หนึ่งข้อเนี่ยมันทำได้มากหลากหลากหลายวิธีนะครับ ทำได้หลากหลายวิธีมากขึ้นอยู่กับว่าเราแก้ปัญหาข้อข้อนั้นด้วยกระบวนการไหนด้วยวิธีการไหนแต่ขอให้ถูกต้องตามกระบวนการคณิตศาสตร์ก็พอ โอเคนะครับอันนี้คือแนวคิด สองแนวคิดนะครับใครมีแนวคิดอื่นๆก็ลองมาแชร์กันดูนะครับ ครับเดี๋ยวมาต่อกันสักสองตัวอย่างสุดท้ายนะครับในการแก้โจทย์ปัญหาแบบนี้ นะครับ ข้อที่ห้านักเรียนจะเห็นว่าโอ้โห สามก็เปลี่ยนเป็นจำนวนเต็มบวกที่ยกกำลังสองไม่ได้ สิบสองก็เปลี่ยนเป็นจำนวนเต็มบวกที่ยกกำลังสองไม่ได้เอ๊ะเดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นรูทดีอย่านะครับขอร้องไม่ถึงถึงขั้นไม่ต้องถึงขั้นรูทนะครับ โอเคเพราะฉะนั้นดูก่อนเลยใช้วิธีสามัญธรรมดานะครับแบบแรกที่ง่ายที่สุดนะครับ คือดูเลยครับว่าสามกับสิบสองนะครับอะไร ที่หาในทั้งคู่ดึงตัวร่วมมันออกมาเลยครับสามกับสิบสองดึงอะไรได้ ดึงสามได้ ออกมาตัวแรกก็จะเหลือ x กำลังสอง ลบสิบสองก็จะเหลือ สี่ เห็นไหมครับเพราะฉะนั้น ในวงเล็บนี้ก็ ใช้กำลังสอง เอ้ยผลต่างกำลังสองเหมือนเดิมใช่ไหมครับ ก็เท่ากับสาม หน้ากำลังสอง สี่เปลี่ยนเป็นอะไรกำลังสองครับ ลบ เปลี่ยนเป็นสองกำลังสองก็จะเข้าสูตรแล้วครับหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองผลลัพธ์ไปเป็นหน้าลบหลัง คูณกับหน้าบวกหลัง ถูกไหมเพราะนั้นก็เท่ากับสามแล้วก็ x ลบสอง x บวกสอง เสร็จแล้วเห็นไหมครับแค่นี้เองไม่ต้องตื่นตกใจนะครับอย่าลืมกระบวนการดึงตัวร่วมอย่าลืม มาข้อสุดท้าย ข้อหก ข้อหกนะครับเด็กๆหน้า x กำลังสองติดลบนักเรียนจะดึงก่อนก็ได้หรือนักเรียนจะเห็นแล้วทำไปก่อนแล้วค่อยแก้ปัญหาตรงนั้นก็ได้ โอเคนะครับมันขึ้นกับกับการทำอย่างที่ครูเคยบอก มันทำได้หลายแบบ โอเค นี่ครับ ครูทำนี้ก่อน ครูแก้ปัญหาเก้าร้อยกับเก้าก่อน ไอ้เก้านะไม่มีปัญหาครับจริงๆถ้ามองก็เปลี่ยนเป็นสามได้แต่เก้าร้อยเนี่ยมันมีไหม จำนวนเต็มนะครับเต็มบวกด้วยยกกำลังสองก็ได้เก้าร้อย ไม่มีนะเพราะนั้น ดูนะครับเก้าร้อยกับเก้าผมก็ดึงเก้ามาเลยครับ ดึงเก้ามาเลย ก็เป็นหนึ่งร้อยลบ x กำลังสอง เห็นนะครับ ทีนี้ครูก็ทำต่อ เก้าเหมือนเดิม เก้าเหมือนเดิมหนึ่งร้อยครูขอเปลี่ยนเป็นสิบกำลังสอง x กำลังสอง ก็อยู่ในรูปหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองแล้วใช่ไหม ก็เข้าตามสูตรได้เลยครับ เก้าคูณกับ สิบลบ x สิบ บวก x เห็นไหม ตอบแบบนี้ก็ได้ หรือจะทำต่อให้สวยงามครับบอกครูครับนี่หน้า x กับหน้า x มันติดลบ ผมขอดึงลบออก ก็ได้ครับตามสบาย ดึงลบออก ขอสลับไปเนาะ x ลบสิบ x บวกสิบ อันนี้ก็เป็นแนวการตอบแบบที่สอง โอเคนะครับ เอ เอ็น เอส นะคือคำตอบ โอเคนะครับเพราะนั้น ขึ้นอยู่กับกระบวนการทำนะครับโจทย์หนึ่งข้อปัญหาหนึ่งอย่างสามารถแก้หรือทำได้หลากหลายวิธี ขอให้เรามีทักษะกระบวนการทางคณิตศาสตร์ ไม่ว่าเราเจอปัญหาทางคณิตศาสตร์แบบไหนเราก็จะสามารถแก้ไขมันได้ด้วยทักษะที่เรามีนะครับ อย่าลืมไปฝึกฝนนะครับคณิตศาสตร์จะเก่งได้ต้องฝึกฝน โอเคครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ